ตัดกิ่งปักชำโป๋ยเซียน จะรอดบ่เนาะนี่เนาะพี่น้องเอ้ย มันก็ได้อาทิตย์เดียว ทางพี้ก็มี <laughs> เคยเฮ็ดจักเทื่อ ลองเฮ็ดเบิ่ง ซื้อถุงมานั่น มาเพาะชำ บักหุ่ง บักมะละกอบ้านเฮานี่แหละ มันเหลือหลายก็เลย เอ้า มาชำโป๋ยเซียนเบิ่ง โป๋ยเซียนมีแต่พันธุ์งามๆ มันแก่หลายแล้วก็ตัดออกมาชำลองเบิ่ง เป็นจั่งใด อันนี้ต้นสามกษัตริย์ ใบเงินใบทอง ใบนาค ต้นนี้งาม มีหลายสี สีแดง สีชมพู สีอิหยังแหน่ หลายสีอยู่ อันนี้รับเงินรับทอง รับเงินรับทอง อันนี้ก็สาลิกาเงิน สาลิกาเศรษฐี สาลิการูปหัวใจจ้ะ